สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมหมีซีดนะครับ วันนี้มาชวนทำเมนูข้าวหน้าหมูคั่วซีอิ๊วนะครับ เป็นเมนูอาหารจานเดียวที่เด็ดแล้วก็อร่อยมากนะครับ ขั้นตอนแรกนะเราใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับ จากนั้นนะครับใส่พริกกับกระเทียมตำลงไป แล้วก็ตามด้วยหมูบดนะครับที่ลวกสุกแล้วนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าไปกับพริกกับกระเทียมเลยนะครับ จะบอกว่าตอนนี้กลิ่นฉุนมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆดูจากควันที่ลอยขึ้นมานะครับ จามไปหลายรอบเลยนะครับ ทำการปรุงรสด้วยซีอิ๊วหวานนะครับ ตามด้วยซอสปรุงรส น้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมครับ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน จะบอกว่าวันนี้อากาศดีนะครับ อากาศเย็นสบายนะ ผมก็เลยหาเมนูแซ่บๆทำกินนะครับ แก้หนาว แต่ไม่รู้ว่าจะช่วยแก้หนาวได้หรือเปล่า ก็คงช่วยได้แหละครับ เพราะว่าดูจากสีสันของเมนูนี้นี่น่าจะแซ่บแล้วก็ทำให้เหงื่อตกได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบกินเผ็ดนะ สามารถใส่พริกเพิ่มลงไปได้อีกนะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ตักราดมาบนข้าวแบบนี้เลยนะครับ ถึงแม้ว่ากับของเราจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่ารับรองว่าอร่อยเด็ดแน่นอนครับ เพราะว่ารสชาติเข้มข้น ทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยฟินมากๆ ถ้าใครมีไข่นะครับ ทอดไข่ดาวสักใบหนึ่งกินคู่กันนะ อร่อยเด็ดมากๆเลยครับ ยังไงหมีซีดก็ต้องขอฝากเมนูนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ถ้าใครชอบเมนูนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องหมีซีด Bearzeed ด้วยนะครับ ถ้าใครดูเมนูนี้แล้วอยากทำตามนะครับ ก็ทำตามได้เลย ทำแล้วเป็นยังไงเนี่ย คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปของหมีซีดนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเมนูถัดไป รับรองว่ามีเมนูเด็ดๆมานำเสนอเพื่อนๆอีกแน่นอน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ